ติดกาแฟติดคาเฟอีน พอหยุดกิน ทำไมถึงปวดหัว คลิปนี้มีคำตอบครับหลายคนติดกาแฟงอมแงมพอไม่ได้ดื่มปวดหัวง่วงซึมอธิบายได้จากกลไกง่ายๆครับคาเฟอีนในเครื่องดื่มโดยเฉพาะกาแฟออกฤทธิ์ที่สมองและออกฤทธิ์ที่หลอดเลือดครับทางคาเฟอีนหน้าตามันจะคล้ายกับ อะดีโนซีนที่ไปออกฤทธิ์จับ receptor หรือตัวรับในสมองจะทำให้เราง่วงซึมคาเฟอีนซึ่งหน้าตาคล้ายกับ อะดีโนซีนพอคาเฟอีนถูกดื่มเข้าไปจะไปแย่งอะดีโนซีนจับกับตัวรับทำให้อะดีโนซีนออกฤทธิ์ไม่ได้อะดีโนซีนออกฤทธิ์ไม่ได้ร่างกายก็ไม่ง่วงซึมก็คือกระปรี้กระเปร่านั่นเองนะครับคาเฟอีนออกฤทธิ์ทำให้ เส้นเลือดทางร่างกายหดตัวหดตัวในสมอง จนเป็นเรื่องปกติความดันจะขึ้นนิดหน่อย ระบบหมุนเวียนในสมองดีพอวันหนึ่งหยุดดื่มกาแฟหยุดดื่มคาเฟอีนเส้นเลือดในสมองไม่หดตัวตามปกติเหมือนทุกวัน เลือดก็เลยไปเอ่ออยู่ในเส้นเลือดที่ไม่มีการหดตัวก็เลยเกิดอาการปวดหัวนั่นเองนะครับนั้น ถ้าร่างกายไม่ได้รับคาเฟอีนตามปกติก็จะทำให้ง่วงซึมจากกลไกของอะดีโนซีนก็จะทำให้ ปวดหัวจากเส้นเลือดไม่หดตัวตามปกติเหมือนทุกวันที่ผ่านมา ฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ได้คำตอบกันแล้วนะครับว่าทำไมถึงปวดหัวทำไมถึงง่วงซึมตอนหยุดดื่มกาแฟ นอกจากนี้แล้วกาแฟยังออกฤทธิ์อีกหลายที่นะครับ เช่นออกฤทธิ์ที่ไตผ่านฮอร์โมน เอ ดี เอช ฮอร์โมน เอ ดี เอช กระตุ้นการดูดน้ำกลับที่ไตคาเฟอีนจะไปยับยั้ง เอ ดี เอช ก็เลยฉี่เยอะขึ้นฉี่เยอะขึ้นทำให้ปริมาณเลือดลดลง ปริมาณเลือดที่ลดลงก็ทำให้เวียนหัวนะครับเพราะเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดีฉะนั้นถ้าใครดื่มกาแฟแล้วเวียนหัว ก็ ดื่มน้ำเยอะๆครับได้ไปทดแทนน้ำที่ขับออกไปเป็นฉี่แค่นี้ก็ไม่เวียนหัวแล้วครับคนที่ไม่ควรดื่มกาแฟก็คือคนที่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับกาแฟจะไปกระตุ้นทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะมากขึ้นซึ่งอาจจะทำให้เกิดลิ่มเลือดปลิวขึ้นไปอุดในสมองได้แล้วก็เกิดอัมพาตจากเส้นเลือดสมองตันครับ กาแฟยังทำให้ความดันขึ้นความดันขึ้นอาจจะทำให้อันตรายสำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วคุมได้ไม่ดีครับความดันชุดมากๆก็ทำให้เส้นเลือดสมองหดตัวเส้นเลือดที่ตีบก็อาจจะทำให้ตันได้ความดันชุดขึ้นไปมากๆถ้าเส้นเลือดแข็งแรงไม่พอทนไม่ไหวก็แตกได้เส้นเลือดสมองแตกก็อัมพาตครับถ้าคุมความดันได้ดีก็ดื่มก็ไม่เป็นไรครับ ฟังข้อดีข้อเสียของกาแฟแล้วใช่ไหมครับข้อดีหลักๆก็คือทำให้กระปรี้กระเป๋าการออกกำลังกายก็ทำให้กระปรี้กระเป๋าได้เหมือนกันครับทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นดีจากการออกกำลังกายออกกำลังกายกันดีกว่านะครับสวัสดีครับ